เมื่อวานตอนกลางคืนอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีได้ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาบอกว่าจะคืนอำนาจให้ประชาชน 11 ธันวาคมอนุทินตัดสินใจยุบสภานะฮะทะเลาะกันนะฮะหลังจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากมีมติให้แก้ไขรัฐธรรมนูญต้องได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า1 ใน 3ของสมาชิกวุฒิสภาที่มีอยู่ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยที่พรรคประชาชนมาอุ้มชู อนุทินก็เพราะว่าพรรคประชาชนมั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสมาชิกวุฒิสภา1 ใน 3นั้นอยู่ในกำมือของพรรคภูมิใจไทยหรืออาจจะมากกว่านั้นพูดง่ายๆว่าทางพรรคภูมิใจไทยจะเรียกว่าหักหลังหรือเปล่าผมก็คิดว่าหักหลังแน่นอนเพราะตั้งแต่แรกสุดแล้วเนี่ยผมชี้ให้เห็นมานานแล้วว่านี่คือการร่วมกันเพื่อให้พรรคภูมิใจไทยมีอำนาจถึงจะชั่วคราวก็จะได้เข้ามาแก้ไขปัญหาที่ค้างหรือชะลอปัญหาที่กำลังจะเดินเข้ามาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงเรื่องการฮั้วสวและเรื่องอื่นๆนะฮะพรรคประชาชนเนี่ยต้องการที่จะให้ลงมติเพื่อตัดอำนาจสมาชิกวุฒิสภาตามที่พรรคประชาชนต้องการในวาระ3ซึ่งทางภูมิใจไทยก็อ้างบอกว่าถ้าทำเช่นนั้นแล้วในวาระ3สมาชิกวุฒิสภาก็อาจจะไม่เห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าผ่านวาระ2โดยที่เขาไม่มีส่วนร่วมด้วยเลยก็จะมีปัญหาในวาระ3พรรคประชาชนไม่ยอมก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าในมาตรา 256/28 ถ้าไม่ผ่านก็จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทั้งคณะทันทีอนุทินก็เลยตัดสินใจที่จะยุบสภาทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่คาดคะเนมาก่อนแล้วแล้วผมเองเนี่ยผมจำไม่ได้ผมออกรายการไปหรือผมพูดแต่ว่าผมมั่นใจว่าผมเคยพูดมาแล้วกับทีมงานเนี่ยผมพูดว่าผมเคยบอกแล้วว่าเปิดสภาวันที่12เนี่ยผมเชื่อว่าอนุทินยุบสภาคือวันเนี้ย นะยุบสภาแน่นอนเพราะว่าอนุทินได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการส่วนพรรคประชาชนเนี่ยพรรคเด็กน้อยโดนหลอกตั้งแต่ต้นแล้วในที่สุดก็โดนหลอกตอนจบเกิดมาก็โดนหลอกตายก็โดนหลอกเพราะผมบอกแล้วว่าการเมืองส่วนการเมืองแต่ความเขี้ยวลากดินและความลึกซึ้งนั้นนักการเมืองรุ่นเก่าเก่งกว่าพวกเด็กน้อยอย่างเช่นในเท้ง